โมทนาบุญกับคุณโยมดรเพ็ญพิสุทธิ์ชัยการ ประธานมูลนิธิ มหาอุบาสิกาวิสาขา คุณเจี๊ยบ คุณกาญจนาสาหร่าย คุณมด ปฐมกร คุณปฐมกร วันนี้ได้เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววันนี้ก็ได้ตอนเช้าช่วงเช้าได้ตักบาตรหลวงปู่ทันเวลาพอดี แล้วก็ได้ถวายพระทหารเช้า ขณะนี้ได้มาถวาย อาหารเพล และบริจาคอาหารให้กับน้องๆแมว ก็ขออนุโมทนาสาธุที่มี ความเมตตาต่อน้องๆแมว พุทธสถานวัดโป่งชัย ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้คุณโยม พร้อมกับคณะ จงมีความสุขมีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา
สัพพีติโย
ติโย วิวาชันตุสัพพโลโควินาศตุมา
วิวาชันตุสัพพโลโค วินาสตุมาเตภวัน
ภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก
สุขี ยุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัต
ภวะอภิวาทนาสีลิส จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
วัฏอันติอายุวันโนสุขังภาลัง
พระลังภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
มังคลังราคันตุสัพพเทวตา
นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภาเวนะสทาโสติภวันตถา
ภวตุสัพพมังคลังลา
สัพพมังคลังรา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสที
คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา ภาเวนะสทาโสติภ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
ตุเตภวันตุสัพ ราคันตุ สัพพเทวตา
สัพพสังฆานุ
สัพพสัง ฆานุ
ภาเวนัสทธาโสทีภ
โสติ ภ
วันตุเต
ตุ
ก็ในโอกาสนี้ที่คุณโยม ดรจ๋ากับคณะได้มา ถึงวัดพุทธทานวัดปงชัย ตั้งแต่เช้านะ ก็อยากจะให้คุณโยม พูดอะไรกับทาง เอฟ ซี ของน้องๆแมวสักนิดหนึ่งครับ ขอเชิญนะคุณโยมครับ
ก็ กราบนมัสการหลวงปู่ สุกฤต อธิจิตโตกราบนมัสการ ท่าน พระสายัน วันนี้ได้มาเยี่ยมพุทธสถานวัดโป่งชัย ก็มีความปิติและยินดี ที่ได้มาเห็นสถานที่จริง ได้มากราบพระสุปฏิปันโนที่ตั้งใจมากราบนานแล้ว จึงขอเชิญชวน ผู้ใจบุญและผู้มีเมตตา และผู้มีจิตกรุณา ต่อพระพุทธศาสนา ต่อน้องแมว ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ช่วยกันทำนุบำรุงพุทธสถานวัดโป่งชัย ช่วยกันอุปถากหลวงปู่อุกิจ อธิจิตโต ถ้าพวกเราทำบุญอันนี้นี่เองจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ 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 ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมดรจ๋ากับคณะอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ ได้ดูคลิปต่างๆของหลวงปู่แล้วเนาะตั้งแต่ หลวงปู่สอนศิลป์และหลวงปู่และปอสิทธิวรวงศ์ ถ้าดูแล้วเห็นน้องๆแมว ตอนนี้กำลัง ลูกเล็กเด็กแดงกำลังเยอะเลยกำลังใกล้จะทำหมัน ในเร็วๆนี้วันนี้คุณโยมก็ได้มาสมทบร่วมโครงการนี้ด้วย และก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้ดูคลิปหลวงปู่แล้วก็อยากจะร่วมทำบุญก็ สมทบช่วยน้องๆแมวก็ขอเชิญได้เนาะเพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างอยู่ที่น้องๆแมวจะต้องดูแลอยู่น้องแมวต้องใช้จ่ายอยู่ครับคือเรื่องการทำหมันเรื่องการ วัคซีนต่างๆและยารักษาโรคต่างๆครับและเรื่องอาหารการกินด้วยครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุล่วงหน้าขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ
สาธุ